ยินดีต้อนรับสู่ช่อง USA Auto Car Review จุดหมายปลายทางของคุณสำหรับข้อมูลล่าสุด รีวิวและบทวิเคราะห์เชิงลึกเกี่ยวกับยานยนต์และเทคโนโลยีที่น่าตื่นเต้นที่สุดในโลก ไม่ว่าจะเป็น SUV สำหรับครอบครัวรถยนต์พลังงานไฟฟ้า หรือแม้แต่ยานพาหนะทางยุทธวิธีอย่างที่เราจะพูดถึงในวันนี้ เรานำเสนอทุกข้อเท็จจริงไว้ในที่เดียว ถ้าคุณชื่นชอบยานยนต์และเทคโนโลยีเครื่องยนต์ คุณมาถูกที่แล้ว วันนี้เราจะพาคุณไปเจาะลึกกับ Rocket Launcher D11A ปี 2025 เครื่องจักรทรงพลังที่ผสานวิศวกรรมระดับกองทัพเข้ากับประสิทธิภาพทางยุทธวิธีขั้นสูง แม้ว่า D11A จะถูกออกแบบมาเพื่อการใช้งานทางทหารเป็นหลัก แต่มันก็ได้รับความสนใจจากทั้งแฟนเทคโนโลยีและผู้ที่ชื่นชอบเครื่องจักรทั่วโลก ด้วยพลังดิบวิศวกรรมที่แม่นยำและระบบเทคโนโลยีทันสมัยลองมาดูกันว่าทำไม D11A ถึงเป็นหนึ่งในระบบยิงจรวดที่น่าประทับใจที่สุดของยุคนี้ D11A ถูกสร้างขึ้นบนโครงสร้างล้อยางขนาด 8x8 ที่รองรับการเคลื่อนที่ในทุกสภาพภูมิประเทศ ไม่ว่าจะเป็นภูเขาหินทางโคลนหรือทะเลทรายที่หลวมตัวรถยังคงควบคุมและเกาะถนนได้ดี ระบบกันสะเทือนใช้ไฮดรอลิกแบบหอลายจุดที่ออกแบบมาเพื่อดูดซับแรงสั่นสะเทือนและรักษาสมดุลแม้ขณะเคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูงหรือเบรกกระทันหัน น้ำหนักรวมมากกว่า 35 ตันเมื่อบรรทุกเต็มที่แต่ด้วยเทคโนโลยีการกระจายน้ำหนักขั้นสูงทำให้การขับขี่รู้สึกนุ่มนวลกว่าที่คาดไว้สำหรับเครื่องจักรขนาดนี้ ใต้ฝากระโปรงคือเครื่องยนต์ดีเซล V12 เทอร์โบชาร์จที่ให้พลังถึง 1,200 แรงม้าความเร็วสูงสุดบนถนนเรียบอยู่ที่ 105 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และประมาณ 65 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเมื่อวิ่งในทางวิบาก ถังน้ำมันจุได้มากกว่า 800 ลิตรทำให้สามารถปฏิบัติภารกิจระยะไกลได้อย่างมีประสิทธิภาพ ส่วนที่สำคัญที่สุดของมันคือระบบยิงจรวดแบบโมดูลาร์ที่สามารถติดตั้งหัวรบหลากหลายชนิด ทั้งแบบนำวิถีและไม่ใช่นำวิถีตั้งแต่หัวรบแบบกระจายตัวในอากาศไปจนถึงจรวดเจาะเกราะ D11A รองรับจรวดระยะกลางได้ถึง 12 ลูก หรือจรวดพิสัยไกลขนาดใหญ่ได้ 6 ลูกระบบโหลดกระสุนเป็นแบบกึ่งอัตโนมัติ ช่วยลดเวลาในการยิงต่อเนื่อง และเพิ่มประสิทธิภาพการใช้งาน เป้าหมายถูกควบคุมด้วยระบบ AI ที่สามารถติดตามล็อกเป้าและปรับวิถีในแบบเรียลไทม์ ระบบเล็งใช้การรวมข้อมูลจากหลายเซ็นเซอร์ ทั้งเรดาร์อินฟราเรดและ GPS ดาวเทียมทำให้สามารถทำงานในสภาพที่ทัศนวิสัยต่ำ เช่นหมอกหรือกลางคืนได้ความแม่นยำของมันอยู่ภายในระยะ 1.5 เมตร ซึ่งมีประสิทธิภาพมากในการโจมตีเป้าหมายยุทธศาสตร์ ระบบสามารถยิงเป้าได้ในระยะไกลกว่า 150 กิโลเมตร ขึ้นอยู่กับชนิดของจรวดที่ใช้ ภายในห้องควบคุมเทคโนโลยียังคงน่าทึ่งไม่แพ้ภายนอก มีที่นั่งสำหรับเจ้าหน้าที่2คนพร้อมเบาะนั่งกันแรงกระแทกและชุดแสดงผลดิจิทัลเต็มรูปแบบ หน้าจอความละเอียดสูง 3 จอให้มุมมองรอบทิศทาง ระบบควบคุมหลักเป็นแบบสัมผัสและสวิตช์ที่ออกแบบมาให้ใช้งานได้รวดเร็วและแม่นยำ รองรับการสื่อสารแบบเข้ารหัสกับโดรนและหน่วยบัญชาการเพื่อประสานงานภารกิจได้อย่างไร้รอยต่อ ในด้านการป้องกันตัวรถหุ้มเกราะด้วยวัสดุผสมและระบบป้องกันแบบตอบสนองอัตโนมัติที่สามารถตรวจจับและทำลายจรวด RPG หรือขีปนาวุธนำวิถีที่พุ่งเข้ามาได้ นอกจากนี้ยังมีระบบปล่อยควันและสัญญาณรบกวนแม่เหล็กไฟฟ้าเพื่อป้องกันการถูกตรวจจับหรือเล็งเป้า สิ่งที่ทำให้ D11A โดดเด่นไม่ใช่แค่พลังทำลายล้าง แต่คือความสามารถในการปรับใช้งาน มันสามารถดัดแปลงสำหรับภารกิจค้นหาและกู้ภัย การส่งดาวเทียม หรือแม้แต่การก่อสร้างในพื้นที่ห่างไกล นี่ไม่ใช่แค่เครื่องยิงจรวดแต่มันคือแพลตฟอร์มที่มีความยืดหยุ่นสูง วิศวกรได้ออกแบบมาให้รองรับการอัปเกรดทั้งซอฟต์แวร์และฮาร์ดแวร์ได้แม้ขณะปฏิบัติการภาคสนาม ตั้งแต่ดีไซน์จนถึงการใช้งานจริง Rocket Launcher D11A ปี 2025 คือเครื่องจักรสุดล้ำที่เป็นตัวแทนของเทคโนโลยีทางทหารยุคใหม่ ไม่ว่าจะเป็นความคล่องตัวพลังโจมตีระบบป้องกันหรือความชาญฉลาดมันโดดเด่นในทุกด้านไม่ใช่แค่ถูกสร้างมาเพื่อสงคราม แต่ถูกสร้างมาเพื่อสงครามในยุคที่ข้อมูล ความเร็วและความแม่นยำมีความสำคัญมากที่สุด ขอบคุณที่รับชมการรีวิวเชิงลึกของ Rocket Launcher D11A ปี 2025 หากคุณชอบวิดีโอนี้และต้องการติดตามเทคโนโลยีใหม่ๆ ยานยนต์พลังสูงและเครื่องจักรระดับกองทัพอย่าลืมกดติดตามช่อง USA Auto Car Review แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า